สวัสดีค่ะ ที่นี่อุทยานนาควัตรบ้านหนองบ่อ ตำบลหนองบ่อ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ อุทยานที่นี่ได้สร้างขึ้นมาด้วยความศรัทธาบารมีองค์พญานาคของอาจารย์เติ้ลตะวันหมอดูเศรษฐีนั่นเองค่ะ แค่ได้ย่างก้าวเข้ามาในสถานที่แห่งนี้ ก็สัมผัสได้ถึงความศักดิ์สิทธิ์ เพราะรูปปั้นและประติมากรรมที่นี่สวยงดงาม น่าเลื่อมใสศรัทธามากๆค่ะ และที่นี่มีรูปปั้นองค์ปู่นคราชหลายพระองค์มาก ตามแม่ยุ้ยเข้าไปชมความงามข้างในกันต่อนะคะ พญานาคเจ็ดเศียรคือองค์พ่อปู่ศรีสุทโธ ตั้งสวยเด่นงดงามมากๆค่ะ ไม่ได้มีแค่รูปปั้นนาคราช แต่ที่นี่ยังมีรูปปั้นกายมนุษย์ขององค์พ่อปู่ศรีสุทโธ และปู่นคราชอีกหลายพระองค์ค่ะ นี่คือรูปปั้นกายมนุษย์ของเจ้าปู่ศรีสุทโธนคราช และซ้ายขวาของท่านคือแม่ย่าศรีปทุมมา เชื่อกันว่าท่านคือผู้ที่อยู่เคียงกายปู่ศรีสุทโธนคราชตลอดมาค่ะ รูปปั้นองค์ซ้ายคือพญาศรีสัตตนคราช รูปปั้นองค์ขวาคือองค์ดำแสนสิริจันทรา รูปปั้นองค์กลางคือพ่อปู่ศรีสุทโธถือลูกแก้วปางประทานพร รูปปั้นสัตว์ที่นี่จะปั้นเป็นสัตว์หิมพานต์ดูแล้วสวยงดงาม เหมือนมีชีวิตมากๆค่ะ หากผู้ใดมาที่นี่ก็ควรมาด้วยความสัจจะ ไม่ควรมาล้อเล่นหรือพูดเล่น หากขอแล้วก็ต้องทำ เพราะที่นี่คือสถานที่และดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ ความสวยของที่นี่ไม่ได้มีเพียงเท่านี้ ยังมีถ้ำและรูปปั้นศิลปะขอมให้ทุกท่านได้ชมด้วยค่ะ ก่อนจะเข้าไปในถ้ำมาชมความงดงามหน้าถ้ำกันก่อนค่ะ น้ำตกที่นี่ปั้นขึ้นมาให้เหมือนป่าหิมพานต์ มีพญานาคเก้าตนเล่นน้ำ และมีกินรีอยู่ที่น้ำตกด้วย ประติมากรรมที่นี่สวยงดงามและน่าเลื่อมใสมากๆค่ะ องค์นี้คือองค์ปู่มุจลินนาคราช ตั้งอยู่หน้าถ้ำ หากผู้ใดไปขอพร ต้องไปขอพรโดยการลอดใต้ท้อง เพื่อสิริมงคล และให้มีโชคลาภ จะเกิดความโชคดี ร่ำรวยเงินทองค่ะ และที่นี่คือหน้าถ้ำ ถ้ำนี้มีชื่อว่าถ้ำนาคาจักรพรรดิ ถ้ำแห่งนี้เป็นที่สถิตขององค์เจ้าปู่ศรีสุทโธและเจ้าย่าศรีปทุมมา และเป็นที่สถิตของพญาอันตนคราช ผู้เฝ้าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ภายในถ้ำ และในถ้ำยังมีองค์รูปเหมือนของพ่อปู่ศรีสุทโธและแม่ย่าศรีปทุมมาให้ได้กราบไหว้ และในถ้ำยังมีสมเด็จองค์ปฐมและสมเด็จพระจักรพรรดิสามพระองค์เป็นประธาน และยังมีรูปปั้นเกจิอาจารย์สายวิปัสสนากรรมฐานให้ทุกท่านได้กราบไหว้ค่ะ ทั้งหมดนี้คือความงดงามและความศักดิ์สิทธิ์ภายในถ้ำนาคาจักรพรรดิ ต่อจากนี้แม่ยุ้ยจะพาทุกท่านออกจากถ้ำเพื่อไปชมศิลปะขอมที่หลังถ้ำกันนะคะ นี่คือรูปปั้นประติมากรรมขอม ช่างสวยและงดงาม ราวกับยกดินแดนขอมมาไว้ที่นี่ ดูแล้วมีมนต์ขลังมากๆเลยค่ะทุกคน อุทยานที่นี่เปิดให้ทุกท่านได้เข้ามาชมความงามทุกวันไม่มีวันหยุด ส่วนลานเรืองแสงจะเปิดทุกคืนวันเสาร์ที่ 2 ของเดือนนะคะ ก่อนจะกลับต้องไม่ลืมขอโชคกับไอ้ไข่นาควัตรกันนะคะทุกคน และที่นี่ยังมีรูปปั้นเหล่าพิทักษ์และสัตว์โลกล้านปีให้เด็กๆได้ถ่ายรูปก่อนกลับกันด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่ที่มายังอุทยานนาควัตรแห่งนี้ ท่านจะกลับบ้านไปอย่างมีความสุข และท่านจะกลับมาอุทยานนาควัตรอีกครั้งค่ะ